เรียนเชิญทุกท่านได้เข้ามารับชม ละครเรื่องลูกหัวดื้อ
สวัสดีครับผมนายสนธยาทุมมานนท์ม4/14เลขที่20รับบทเป็นพ่อ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชปวี ดุษฎีวณิช4/14เลขที่32รับบทเป็นลูก สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสตพัฒน์รือชาม4/14เลขที่40รับบทเป็นชาวบ้านหนึ่ง
สวัสดีครับผมนายสนธยาทุมมานนท์ม4/14เลขที่20รับบทเป็นชาวบ้าน2
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันพัฒน์เชิดชูม4/14เลขที่33รับบทเป็นชาวบ้าน3สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพันธิตราชมชื่น4/14เลขที่41รับบทเป็นหัวหน้าโจร สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุญทิสามีสีมา4/14เลขที่34รับบทเป็นลูกน้องโจร1สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววริศราจันทราประยูรม4/14เลขที่31รับบทเป็นลูกน้องโจร2สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปุญญาพรจิตนำพันธ์ม4/14เลขที่36รับบทเป็นผู้บรรยาย
ในบริเวณศาลาประชาคมแห่งหนึ่ง เจ้าเมืองโปรดให้จัดงานรื่นเริงในวันนักขัตฤกษ์ประจำปี เพื่อให้ประชาชนได้มาชมการแสดง ปีนี้ก็เช่นเดียวกัน มีการออกร้านและจัดการแสดงหลายอย่างที่สนุกสนาน ตุง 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 ตุง
ทางโน้นมีเสียงกลองดังเพราะจัง เราไปทางโน้นกันเถอะพี่
อยากไปดูใกล้ๆละสิ ไปก็ไป จับมือพี่ไว้นะ คนแน่นมาก เดี๋ยวจะหลง ไปกันไหม
ไปสิจ๊ะ
เยี่ยมจริงๆ ทั้งเสียง ทั้งจังหวะ ครึกครื้นดีจัง
ใช่ ฉันชักอยากจะเต้นตามเสียงกลองเสียแล้วสิ มาน้อง มาเต้นด้วยกัน
เชิบเชิบ มันจริงนะพี่นะ
จบแล้วครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ขออนุญาตพักสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะตีใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องได้สนุกสนานกัน
ฝีมือการตีกลองของสองพ่อลูกครึกครื้นเป็นที่ถูกใจผู้ชมมาก ทุกครั้งที่สิ้นเสียงกลอง ผู้ชมจะปรบมือให้พร้อมทั้งให้เงินแก่สองพ่อลูกจำนวนมาก ทั้งสองพ่อลูกได้แสดงการตีกลองกันจนดึก ได้เวลาเลิกงานจึงหยุดแสดง เก็บของและเงินที่ได้พร้อมกับเตรียมตัวกลับบ้าน
โอ้โห วันนี้ได้เงินเยอะเลยนะครับพ่อ
อือ ก็ดีแล้ว เก็บเงินไว้ให้ดีนะ ไปกลับบ้านกันเถอะ ดึกแล้ว จะได้นอนเอาแรง พรุ่งนี้เราต้องมาแสดงอีก
หนทางกลับบ้านเป็นทางเปลี่ยว ไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่ ต้องเดินลัดเข้าไปในป่า ผ่านแหล่งที่โจรซ่องสุมอยู่ คอยดักจี้ ปล้นคนที่ผ่านไป แต่สองพ่อลูกก็ไม่มีทางเลี่ยง
จะกลับแล้วเหรอ แหม ผมยังมันมือไม่หายเลยนะนี่ ผมอยากตีกลองจนสว่างเลยนะพ่อ
พอเถอะลูก พรุ่งนี้เราค่อยมาแสดงใหม่ อ๋อลูก
อะไรเหรอพ่อ
เมื่อลูกอยากตีก็ตีไปเถอะ พ่อไม่ห้ามหรอก แต่ลูกต้องตีเฉพาะจังหวะที่ใช้ในกระบวนพิธีเท่านั้นนา แล้วต้องตีเป็นระยะ อย่าตีพร่ำเพรื่อ
ทำไมเหรอพ่อ มีอะไรเหรอ
คือทางที่เราจะเดินกลับบ้านนี่นะ มีพวกโจรซ่อนอยู่ พอได้ยินเสียงกลอง พวกมันจะได้หลงเข้าใจว่ากำลังมีเจ้านายหรือคนใหญ่โตเดินทางผ่านมา มันจะได้รีบหนีไปไกลๆ
พ่ออย่ากลัวเลย ผมจะกระหน่ำให้พวกมันหนีไปไกลๆเลยทีเดียว ตึก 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 ตึก
ว่าแล้วนักตีกลองผู้เป็นลูกก็กระหน่ำตีกลอง แต่เนื่องจากยังเกรงใจพ่ออยู่จึงตีกลองตามจังหวะที่พ่อบอกในระยะไม่ไกลจากบริเวณนั้นมาก มีกองโจรซ่องสุมอยู่
เฮ้ย พวกเอ็งได้ยินเสียงอะไรมั้ย
ลูกพี่ เสียงเหมือนกลองตีประโคมในขบวน สงสัยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะผ่านมาแถวนี้
พวกเราหลบไปทางอื่นก่อนดีกว่า เดี๋ยวพวกมันมาเจอเราเข้า พวกเราจะแย่นะ
เมื่อพวกโจรได้ยินเสียงตีกลอง ก็คิดว่าเป็นพวกเจ้าหน้าที่ผ่านมา จึงพากันหลบไป พอผ่านไปสักพัก นักตีกลองผู้เป็นลูกได้เปลี่ยนจังหวะการตีกลองเป็นจังหวะสนุกสนานตามที่ตัวเองชอบ
เอ๊ะ ข้าว่าเสียงกลองมันเปลี่ยนไปนะ
นั่นสิลูกพี่ ฟังดูแปลกกว่าเมื่อกี้นะ เดี๋ยวจังหวะโน้นที จังหวะนี้ที ข้าว่ามันยังไงยังไงชอบกลนะ
ข้าว่าเราสะกดรอยตามไปดีกว่า
โน่นมีสองคนตีกลองเล่นกันอยู่โน่น
น้อยแน่ บังอาจหลอกพวกเราซะได้ วอนซะและไอ้สองคนนี้ จัดการมัน
พวกโจรเห็นสองพ่อลูกเดินทางมาตามลำพัง ไม่มีขบวนใหญ่อย่างที่เข้าใจ ตอนแรกก็โกรธพากันวิ่งกรูเข้ามารุมทำร้ายสองพ่อลูกเสียสะบักสะบอมฐานที่หลอกให้พวกตนเข้าใจผิด มิหนำซ้ำพวกโจรเห็นถุงย่ามเข้า จึงค้นถุงย่ามพบเงินจำนวนมาก จึงยึดเงินรวมทั้งทรัพย์สินที่ติดตัวทั้งสองคนไปด้วย แล้วพากันหลบหนีเข้าป่าไป
โอ๊ย เจ็บจริงๆ พวกโจรใจร้าย เอาเงินเราไปแล้วยังทุบตีเราอีก เจ็บใจจริง โอ๊ย
โอ้ย ลูกเอ๋ย กลองนั้นตีดีๆก็มีประโยชน์ สามารถทำเงินให้เราได้มากมายก็จริง แต่ถ้าตีพร่ำเพรื่อด้วยความคึกคะนองเกินไป ก็อาจเกิดเรื่องเลวร้าย เงินทองถูกปล้นไปหมด แถมถูกทำร้ายเกือบตายถึงอย่างวันนี้ ทีนี้เชื่อที่พ่อเตือนหรือยังล่ะ
เชื่อแล้วครับ ต่อไปนี้ผมจะฟังพ่อไม่ดื้ออีก โอ๊ย